สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูมิตรภาพระหว่างนักกีฬาทีมชาติด้วยกันครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาพูดถึงนักกีฬาทีมชาติพายเรือชายน้องมงคลชัยสุดหล่อคนนี้เลยครับ ที่ได้มีการเซลฟี่คู่กับทีวีที่กำลังรับชมแล้วก็เชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลที่สนามแรกที่ตุรกีอยู่ครับ น่ารักมากๆเลยครับ น้องก็มีการแซวๆด้วยครับว่า FC หรือ CF งานนี้ก็มีสาวไทยของเราเข้ามาคอมเมนต์ อย่างชัชชุอรก็บอกว่าขอบคุณครับ หรือว่าจะเป็นพรพรรณเกิดปราชญ์ก็บอกว่าว้ายน่ารักกันจริงๆครับสำหรับมิตรภาพนักกีฬาทีมชาติด้วยกัน เราได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ก็ดีต่อใจครับ นักกีฬามีการ support กันดีงามสุดๆ ซึ่งตอนนี้นักตบลูกยางสาวไทยของเราก็กำลังเริ่มมีการซ้อมครั้งแรกกันแล้วครับ เพื่อความปังในเรื่องของระบบทีม หรือว่า skill ต่างๆ ที่มีการเอาข้อผิดพลาดในสนามแรกที่ตุรกีมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อความปังที่สุดที่จะพบกับทีมสุดโหดสุดแกร่งในสนามที่ 2 ที่จะถึงเร็วๆนี้ เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยทุกคนครับ